สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเมืองไทยดีดีครับเรามากันที่จังหวัดชลบุรีครับ เป้าหมายของเราคือที่แห่งนี้ครับที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับ ในพื้นที่แห่งนี้ครับจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่จะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมนั้นมาเที่ยวเดี๋ยวไปติดตามชมกับผมในวันนี้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออฟ
ครับผมนี่คุณชินนะครับผู้ที่จะมาพาเราเที่ยวชมในส่วนของตลาดน้ำสี่ภาคเมืองพัทยานะครับเล่าคร่าวๆก่อนได้ไหมนะครับในส่วนของตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ย
ครับ ครับ
มีบริการอะไรยังไงบ้างในพื้นที่นี้
ครับก็ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็นสี่เฟสด้วยกันเฟสแรกก็จะอยู่ในส่วนของร้านค้าอาคารริมน้ำอย่างที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยครับ
ครับ อืม
ก็อย่างเฟสสองก็จะเป็น โซนร้านค้าท็อปช็อปนะครับก็จะเป็นเหมือนสมัยใหม่ขึ้นมาจะเป็นในส่วนของอาคารที่เป็นเรือนไม้สไตล์โมเดิร์นนะครับ
ครับ
แล้วก็เฟสสามก็จะเป็น หมู่บ้านวิถีไทยซึ่งตรงนี้จะมีโชว์ลิงมีโชว์ลูกประคบจากสมุนไพรด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ สอนทอผ้าการโชว์เหมือนสอนทอผ้าคือใช้ได้จริงเลยนะครับ
อืม
ของเป็นวิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนแล้วก็บ้านเรือนก็จะจำลองมาจาก
อืม
สมัยก่อนเลยนะครับ
โอ้โฮ
ส่วนเฟสสี่จะเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
โอ้โฮมีโชว์โซนหลักเนี่ยที่นี่มีสี่นะครับย้ำอีกทีนะครับเป็นในเรื่องของร้านค้าที่เป็นสไตล์โบราณแล้วก็เป็นในส่วนของร้านค้าที่
นะครับ ใช่
modern ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตคนไทยซึ่งนักท่องเที่ยวมาปุ๊บทดลองทำได้เลยและสามารถนำกลับเอาไปใช้ได้ในส่วนที่สี่เป็นเรื่องของการนำเรื่องความรู้นะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ด้วย
ครับ ครับทดลองทำได้เลย ใช่ ครับ
ค่าบริการคิดยังไงครับที่นี่
ค่าบริการตรงนี้ต้องติดต่อที่แคชเชียร์ครับต้องติดต่อที่จุดจำหน่ายตั๋วแต่ว่าซึ่งตรงนี้คนไทยจะเข้าฟรีครับ
อืม อ๋อคนไทยเข้าฟรีนะครับ
ใช่จะคิดเฉพาะต่างชาตินะครับไม่แพง
อืมเอาเป็นว่า คนไทยมาปุ๊บได้เลยเชิญได้เลยนะครับนี่คุณชินครับในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
เข้าฟรีได้เลยครับ ครับ ครับ
มันคือรางวัลอะไรครับเนี่ย
เป็นถ้วยรางวัลจำลองครับจากโครงการ The Best of Thailand Award นะครับโหวต by Chinese Tourist Tourist นะครับซึ่งโครงการตรงนี้ครับของเราได้รับรางวัล Best Tourist Attraction นะครับเป็นรางวัลสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับหนึ่งซึ่งตรงนี้ของเราได้อันดับหนึ่งมาเลย แล้วก็อีกห้นึ่งรางวัลยังได้
โอ
Best Shopping Area เป็นอ่าติด Top สิบ นะครับ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งอีกด้วย
อืม ใช่ก็รู้สึกว่าจะมีหลายรายการนะครับดังๆจากต่างประเทศก็มาถ่ายทำที่เนี่ยหลายรายการแล้วเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณทีมพาไปดูด้านในหน่อยแล้วกันนะครับว่าแต่ละ
ครับ ใช่ ได้ครับ
area ทั้งสี่ area นั้นเป็นยังไงครับ
ครับ
ไปครับ
ก็ส่วนนี้จะเรียกว่าลานแม่สายอะครับ
อ๋ออันนี้เป็นลานสวนแรกเรียกว่าอะไรนะฮะ
ลานแม่สายครับ
ลานแม่สายทำไมชื่อนี้
ก็เอ่อตรงนี้จะอยู่ในส่วนของภาคเหนือ
อ๋อ
ใช่ครับ อย่างตลาดน้ำเนี่ยคือการแบ่งภาคของแต่ละภาคเนี่ย
ครับ
จะแบ่งคล้ายๆแผนที่ประเทศไทยอะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนอย่างภาคเหนือก็จะอยู่บนสุด ก็จะไล่ลงไปภาคเหนือภาคอ่าอีสานแล้วก็ภาคกลาง
บนสุด อืม
แล้วก็ภาคใต้
อ๋อแบ่งตามพื้นที่ด้วย
ครับ
จุดแรกตรงนี้คือ
จะเป็นอ่าเทวาลัยพระพิฆเนศนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวสักการะหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆมาแล้ว เอ๊ะเสียงที่ได้ยินนี่เป็นอังกะลุงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นทีมอ่าช่างของเราที่เล่นอังกะลุง
อ๋อ อ๋อ
เองครับ
เห็นมีโชว์ให้ดูด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ อืม
ลองเข้าไปดูได้นะครับ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นทีมช่างของเราที่เป็นเป็นช่างทั่วไปอยู่ภายในโครงการ แล้วก็ของเราโชว์อย่างเงี้ย ก็จะเล่นเองไปเลยอะครับ
อืม
ส่วนมากร้านค้าโซนเนี้ยครับเขาจะเป็นอ่าสินค้าที่เป็นหัตถกรรม อย่างกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าผ้าที่เขาทำเองอะครับพ่อค้าแม่ค้าเขาทำเอง
ครับที่นี้ครับผูกแน่นๆนะครับ
นี่คือมวยตับจากนะฮะนี่ก็จะ
ใช่ครับ
ที่ตาจะได้ไม่ต้องผูกอีก
เริ่มแล้ว ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตรงที่โชว์กันลุงนี่แหละ
อย่าให้หลุดได้นะ
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เรียกว่าอ่าลานเถิดเทิงอยู่ในโซนภาคกลางครับ
ลานเถิดเทิง โซนภาคกลางนะครับอันนี้เป็นนี่จะเริ่มแล้วนะครับ
ใช่อันนี้เป็นคู่หญิงครับ
น้องนี่ผูกตาแล้ว อ๋อมวยตับตากนี่การเล่นของเขานะครับท่านผู้ชมเขาก็จะผูกตาแล้วก็เอา
ครับ ปิดตา
ไอ้ใบจาก
ครับ
นี่แหละครับมาวางไว้บนรอบๆเวทีนี่แหละครับเอ้ยข้างในเวที นะครับแล้วนักมวยเนี่ยต้องอาศัยการฟัง
ครับ
นะครับการฟังแล้วก็ถึงจะ
เสียงย่ำเท้า
ออกหมัด
อ่าท่านใดชมบรรยากาศนะครับมาได้ทุกวันนะฮะ
ออกลีลากัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวนั่งดูนะสักหน่อย
ทางตลาดน้ำสี่ภาค
ครับ
นึงนะครับว่าจะมันขนาดไหนอันนี้เป็นคู่หญิง
พยายามจัดให้ได้มาชมทุกวันครับ
คู่หญิงครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงวันวันวันหนึ่งโชว์กี่รอบสำหรับมวยตับจาก
วันละสองรอบนะฮะ บ่ายสองโมงกับห้าโมงเย็นนะครับ
วันหนึ่งของเราจะมีสองรอบครับ มีบ่ายสองแล้วก็ห้าโมงเย็นครับ
อืมครับเดี๋ยวนั่งดูกันสักแป๊บครับ ตรงนี้เลยเนาะ
ไทยของเราครับ ครับพร้อมนะ ชกได้ครับยกที่หนึ่งนะครับ อ่าเราชกกันสามยกนะฮะ แพ้ชนะกันสองในสาม
<laughs>
อ่าเตรียมเรื่องเสียงหน่อยเจ๊ เดินหน้าเลยครับชกเลย เดินหน้าใส่เจอแล้วเจอแล้วต่อยเลยครับต่อยเลยครับต่อยเลยครับเอาละครับ
ลื่นแล้วครับ
สัตหีบกับห้วยใหญ่นะครับฝ่ายน้ำเงินอยู่ห้วยใหญ่นะครับฝ่ายแดงอยู่สัตหีบนะดูด้วยว่าเอาเลยครับฟังเสียงนะครับ คือเราเปิดเสียงดังไม่ได้แล้วทุกเสียงมันต้องเปิดค่อยๆหน่อยเพราะให้ได้ยินเสียงจากจากมันดังนะอยู่ที่จากนะครับ หูต้องไปฟังด้วย
ใช่ค่ะ
แดงแดงนะครับ
ตอนนี้เราเข้าในพื้นที่ของโซนโซนไหนภาคกลางใช่ไหมครับ
ภาคกลาง ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน
ตรงนี้มีอะไรบ้างหลัก
อาของอาหารนะครับ เป็นอาหารของภาคกลาง
อ๋อ
แต่ว่าอย่างอาหารตามร้านค้าก็จะเหมือนมีทุกภาคด้วย
อ๋อ
แต่ว่าในส่วนนี้จะเป็นของภาคกลางอะครับ
อืมเป็นหลักแล้วก็จะมีร้านค้าอย่างที่คุณชินบอกเนาะก็
ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นจะเน้นในเรื่องของงานฝีมือเป็นหลัก
ใช่
นะครับก็
ก็อย่างร้านที่เราผ่านมาจะเป็นงานที่เป็นสบู่
อื
ที่ผลิตเองครับ
ม โอ้โห นะฮะเดี๋ยวถัดไปด้านหน้านี่เป็นของโซนไหนครับเนี่ย
เป็นภาคอ่าภาคอีสานครับ
อีสานโอเค
ถัดไปจะเป็นภาคอีสาน
ไปไปเลยครับ นั่งเรือเที่ยวก็จะผ่านอย่างเงี้ยนะฮะรอบนี้ <chuckles>
ใช่ครับ ก็จะผ่านเข้าไปในโครงการทั้งหมดเลย ก็อย่างโซนภาคอีสานตรงเนี้ยก็จะมีอย่างอาหารก็จะเป็นพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสาน
อืม รสจัดจัดเนี่ยฮะเผ็ดๆเนี่ยคนที่ชอบรสแซ่บๆเลยนะฮะ
ใช่ มีลาบอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนร้านค้าก็จะเป็นร้านค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานก็จะมีพวกแคน
อืม
พวกอ่ากระติบข้าวแล้วก็งานจักสานอะไรที่เป็นของอีสานอีสานนะครับ
รวมทั้งของฝากของกินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับพื้นที่นี้ใช่ไหมนี่นี่คือกำลังจะชกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้เราเปิดโชว์นักท่องเที่ยวนี่วันหนึ่งกี่รอบครับเนี่ย
มวยทะเลจะมีสองรอบครับจะมีรอบบ่ายโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสามครึ่ง
ครับ
อ๋อถ้าใครจะมา
ครับ
ตอนนี้จากช่องสิบเอ็ดนะฮะมาถ่ายรายการตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาของเรานะฮะ
ชมก็ รอบนี้ครับบ่ายโมงครึ่งกับบ่ายสาม
ใช่ครับบ่ายสามครึ่งใช่ครับ
ครึ่งทุกๆวัน นะครับเอาว่าเดี๋ยวดูกันเลยครับ
วัน
ครับเดี๋ยวถ่ายมวยทะเลด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายมวยตับจากด้วยนะครับวันนี้เรามีมวยตับจากให้ท่านได้ชมสองคู่นะครับ
เริ่มเลย
ครับไปยกที่หนึ่งนะครับเราชกกัน อ่ามวยทะเลนี่ใช้แต่หมัดอย่างเดียวนะฮะ ครับแลกหมัดกันอยู่นะครับฝ่ายแดงแต่ฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับอยู่ด้านบนนะฮะน้ำเงินอยู่ด้านล่างนะครับก็เสียเปรียบครับฝ่ายน้ำเงินนะฮะ ดูที่ว่าฝ่ายไหนครับเราใช้ตหมัดนะฮะโดยมากจะชกกันที่ขาแต่กำลังขานะครับ อ่าห่างไปหน่อยก็เข้าใกล้อีกนิดนะครับเอาแล้วเงินต่อยครับแดงต่อยครับแดงต่อยครับน้ำเงินต่อยครับดูที่ว่าฝ่ายไหนกำลังขาจะดีกว่ากันนะ ครับแลกกันอยู่นะ
อืม อันนี้เป็นโชว์ที่เรายังไงครับ เปิดให้พื้นที่ให้เขามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่อ่าของเราจะให้พื้นที่ฟรีครับ ของเขาเป็นเหมือนกิจกรรมเปิดหมวกอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีหลายชุดที่มาเล่นอยู่ในโครงการ
ครับ
อันนี้จะเป็นดนตรีแก้ว
อืม
พิณเสียงเป็นเสียงพิณนะ
หลบมาหน่อยพี่ <laughs> มีจุดต่อไปที่เราจะเข้าบริเวณตรงนี้คือ
เป็นเฟสสองครับที่เราจะเดินไปต่อไป
เฟสสองใช่ไหมฮะ อ๋อ
ก็หลังจากที่มวยทะเลแล้วก็จะเป็นในส่วนของเฟสสองเพราะว่ามวยทะเลจะอยู่ในโซนของภาคใต้อะครับ
ท่านผู้ชมครับนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องของของหวานของไทยๆเนี่ยนะครับ เป็น
ครับ
สิ่งที่คนไทยเนี่ยเรียกได้ว่าสืบทอดภูมิปัญญาต่อกันมานะครับ อันนี้ตรงหน้าเรานะครับ นี่เป็นลูกชุบนะฮะก็มีหลายแบบนะ เป็นทั้งอันนี้ลูกพลับลูกส้มเชอร์รี่ก็มี
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นการประยุกต์เพิ่มขึ้นมานะฮะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนครับ
นะครับ มีหลายสีมากเลยครับคุณป้าครับ อันนี้ทำจากอะไรครับเนี่ยอันนี้
อันนี้เตย
ใบเตยอันนี้นะจ๊ะ
จ้ะอันนี้กุหลาบ
กุหลาบ
อันนี้อัญชัน
สีนี้ อัญชัน
อันนี้ขมิ้น
ขมิ้น
อันนี้ข้าวเหนียวดำธรรมชาติ
ข้าวเหนียวธรรมชาติ อื้อหือเป็นสีสันนะครับ บอกได้เลยว่า จะไม่เห็นดีเห็นตกใจแล้ว เอ๊ะทำไมข้าวเหนียวสีชมพู
สีแดง สีชมพู
นะครับ กับกุหลาบนี่เอง แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบบนะครับ
ใช่
เป็นอ่าของหวานอย่างอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับป้า
อันนี้อารัวชาววังค่ะ
อ๋อ
อาลัว
อารัวใช่ไหมฮะอารัวชาววัง หาทานได้ที่นี่นะครับ ที่นี่มีนะครับ ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งทองทองหยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหม กลีบลำดวนก็มี อ๋อ ด้านนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ อ๋อ นี่ครับ
อืมกลีบลำดวน
นี่ฮะคือกลีบลำดวนนะครับ ค่อนข้างหาทานยากนะฮะ <chuckles>
โสมนัสยังไม่มา
อืมขนมอ๋อ
กำลังส่งมา
ครับ ก็มีอาหารไทยโบราณนะครับ แล้วก็ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวในส่วนของของหวานตรงนี้นะครับ
ทานที่หนึ่ง
เอาเป็นว่ามาที่นี่ครับได้เห็นแน่ๆ แล้วก็ได้ทานแน่ๆครับ เดี๋ยวโซนต่อไปที่เราจะไปด้านตรงข้ามนี้คือโซน
ครับ
โซน โซนสอง
อ่าเฟสสองครับ
เฟสสองที่ว่าใช่ไหมฮะ โอเคไปครับ
ใช่
ณจุดนี้เราก็เข้าสู่ในส่วนของเฟสที่สอง
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เป็นอะไรฮะ ย้ำอีกที
เป็นอาคารริมน้ำอะครับ
อืม
ตรงนี้จะเรียกว่าอาคารริมน้ำเพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนร้านค้า Topshop ด้วยที่อยู่ริมน้ำครับ
อ๋อ ก็จะเป็นอีก step หนึ่งของของสินค้า
ใช่ครับก็จะ
ในในโซนแรกจะเป็นเรื่องแบบเน้นๆเรื่องวิถีไทย
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ได้มาเลือกชมเลือกซื้อเลือกช็อป
ใช่ครับ
นะครับ แหม ก็ถือว่า
ก็อย่างอาคารอ่าด้านในเฟสหนึ่งก็จะเป็นออกแนวไทยๆนะครับ
ครับ
คือเข้ามาในเฟสสองก็จะ อ่าสมัยใหม่ขึ้นหน่อย
อืม
ก็จะเป็นออกแนวโมเดิร์นใช่ครับ
modern ขึ้นมาหน่อย อืม เป็นอีกหนึ่งที่จะแวะพักแวะชมแวะชิมแวะเที่ยวดูเอาตามสบายแล้วกันนะครับ
ครับ
ไปดูด้านนู้น ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ในส่วนของเฟสที่สองอยู่นะครับ ถือว่ากว้างใหญ่ทีเดียวตลาดน้ำสี่ภาคนี่คือมาอยู่อยู่ได้ทั้งวันนะผมว่า
ครับ อยู่ทั้งวันเลยครับ
<chuckles> เออแล้วก็ยังมีความความหลากหลายในในเรื่องของสินค้าด้วยนะครับนอกจากการให้บริการแล้วอย่างที่ที่เห็นอยู่นะฮะ
ครับ ครับ คืออย่างที่เนี้ยนักท่องที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนแล้วก็
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะสามารถพูดภาษาจีนได้เกือบทุกร้านเลยอะครับ
อ๋อ จริงๆวันเดียวเที่ยวพอไหมเนี่ย
วันเดียว
<laughs>
ก็ครึ่งวันเลยอะครับคือถึงจะเดินทั่วเนี่ยของเราอยู่แค่เฟสสามเอยเฟสสองนะครับ
อืม ครับ
แต่ยังเฟสสามเฟสสี่น่าจะอีกสักประมาณครึ่งวัน
อืม <chuckles> ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเรียกได้ว่าท่องเที่ยวได้ได้ได้ตลอด
เห็นจะได้ ครับ
เอ่อทั้งวันแหละหรือถ้ามีเวลานะครับอย่างที่
ใช่
อ่าคุณชินบอกก็คือสองวันก็เดินได้นะครับที่นี่นะครับมาเที่ยวชมกันนะฮะ
ครับ
อ่า แหมหลากหลายเลยทีเดียวนะครับที่นี่แล้วก็ยังมีกลิ่นอายในเรื่องของการการใช้ไม้
ครับ
นะครับก็ดูแล้วค่อนข้างคลาสสิกมากนะครับบรรยากาศ แหมดูแล้ว เยี่ยมเลยฮะสุดยอด <laughs> อ่าท่านผู้ชมครับนี่ครับคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในส่วนของตลาดน้ำสี่ภาคแห่งนี้นะครับอย่างที่บอกคือเที่ยวชมได้ทุกวันเลยทีเดียวแล้วด้านนี้จริงๆยังมีกิมมิคที่น่าสนใจ
ครับ
นะครับอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้านี่มีอะไรฮะช่วงนี้บริเวณนี้
ช่วงเช้าของเราจะมีร้านค้าทางเรืออย่างเงี้ยครับก็พ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะขายขายของหลายอย่างครับของกินของพวกอ่าของสดต้นหอมผักอะไรเงี้ยคือต่างๆก็จะมีหมดนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะพายเรือขายของอยู่ตรงด้านหลังที่เราเห็นอยู่
อืม ครับ
แต่ก็คือหลังจากเที่ยงนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะพายขายเข้าไปข้างในเฟสหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืมครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้วยการละเล่นทาง่น้ำ
ใช กิจกรรมการแสดงตรงในโซนนี้นะครับก็จะเป็นอ่าในส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเราจะเป็นการแข่งขันหัวหัวใบ้ท้ายบอร์ดนะครับก็เป็นการแข่งพายนั่นเองนะครับก็คนข้างหน้านะครับก็คือเรือลำหนึ่งเนี่ยจะมีสองคนคนข้างหน้าก็จะอ่าพูดไม่ได้ก็เหมือนใช้ผ้าปิดปากนะครับส่วนคนข้างหลังก็ปิดตานะครับก็จะสนุกสนานกันเลยทีเดียว
ถือเป็นการละเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นของไทยไทยแท้ๆนะตั้งเดิมที่เอามาเล่นกันหลากหลายตั้งแต่เราที่เห็นนะมวยทะเลมวยตับจาก
ใช่ครับ
การพายเรือหัวใบ้ท้ายบอร์ดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่คงไว้ในเรื่องของวัฒนธรรมเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับนี่ต้องขอบพระคุณคุณชินมากที่เป็นตัวแทนของตลาดน้ำสี่ภาคนะครับที่มา
ใช่ครับ ครับ
พาผมเดินเที่ยวชมนะครับในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับวันนี้เวลาของรายการแล้วนะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ